สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเข้าเรื่องอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยด้วยกันสองเรื่องนะครับเพื่อนๆเรื่องแรกนั้นก็คือ ชื่อจริงนามสกุลจริงเรื่องที่สองทำไม Facebook ถึงโดนปิดนะครับผมมาขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับพี่ๆนานามือใหม่ได้รับรู้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมมา เพื่อนๆครับเรื่องแรกนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่ามากๆคือชื่อจริงนามสกุลจริงไม่รู้ว่าเอามาจากไหนกันแน่นะครับในกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนตอนนี้หลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนชื่อจริงนามสกุลจริงสิ้นปีนี้ระบบจะปิดการสร้างรายได้ระบบจะปิด Facebook บ้างอะไรบ้าง แล้วล่าสุดผมเจอมาปีหน้านะครับไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วใครอยากสร้างรายได้ต้องไลฟ์สดอย่างเดียวอะไรประมาณนี้คือตอนนี้มันมั่วกันไปหมดแล้ว ไม่รู้อะไรจริงบ้าง อันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะเราแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอฟังมาปุ๊บเนี่ยค่อนข้างจะไปต่อยอดแตกแขนงไปในทางนู้นทางนี้ไปหมดซึ่งคำพูดเดียวกันแต่หลายคนมาทำคลิปต่อๆกันไปเนี่ยพูดไม่เหมือนกันสักคน กรณีชื่อจริงนามสกุลจริงเพื่อนๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ย้ำอีกทีนึงนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบรอให้ระบบเขาประกาศออกมาก่อนนะครับผมเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากเดี๋ยวอินฟูระดับประเทศนะครับย้ำนะครับอินฟูระดับประเทศเขาจะทำคลิปออกมาเองหรือแม้แต่กระทั่งนักข่าว นะครับผมสื่อบางต่างๆบางช่องเดี๋ยวเขาจะลงเรื่องนี้เองคุณไม่ต้องตกใจคุณไม่ต้องซีเรียส ให้รอฟังข่าวรอฟังจากระบบก็พอแค่นี้นะครับหลักๆมีอยู่แค่นี้ หลักๆมีอยู่แค่นี้เลย อ่าอันนี้เรื่องแรกนะเรื่องชื่อจริงนามสกุลจริงนะคุณจะได้ไม่ต้องตกใจให้รอฟังจากอินฟูระดับประเทศแล้วก็จากสำนักข่าวต่างๆเดี๋ยวเขาเอามาลงแน่นอนจากเพจใหญ่ๆเลยคนติดตามเป็นล้านๆเลยเดี๋ยวเขาจะลงเรื่องนี้แน่นอนเข้าใจไหมครับอ่า เรื่องที่สองนะครับหลายคนตกใจแล้วทำไมอ่ะคนนี้เขาถึงโดนปิด Facebook ล่ะ กรณีที่โดนปิด Facebook ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเพื่อนระบบนี้เขาตรวจจับของ username username นั่นก็คือหนึ่งเบอร์โทรหนึ่งอีเมลหนึ่งเบอร์โทรหนึ่งอีเมลหลายคนมีชื่อเดียวอย่างชื่อผมเนี่ยชื่อเดียวชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อเดียวสมัคร Facebook ไปแล้ว เขาก็เรียกนับแค่หนึ่ง user หนึ่งหนึ่ง username ถูกไหมครับแต่คราวนี้ด้วยความที่ตอนนี้ Facebook เนี่ย มันมีการสร้างรายได้จากเฟซส่วนตัวนั่นก็คือโปรไฟล์ หลายคนก็เลยไปเปิดเฟซขึ้นมาค่อนข้างเยอะซึ่งใช้อีเมลเดียวเบอร์โทรเดียวเหมือนกันเปิดขึ้นมาเป็นเฟซสำรองบ้างบางโทรศัพท์สามารถคัดลอก โคลนนิ่งเฟซขึ้นมาโคลนนิ่งไลน์ขึ้นมาเป็นบางโทรศัพท์บางรุ่นสามารถทำได้ นี่ก็เลยมีปัญหาเข้าใจไหมครับหลังจากนั้นตอนนี้นะครับระบบเนี่ยเขาจะให้คุณยืนยันตัวตน ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับป้องกันการธุรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมี user เดียวแล้วคราวนี้หลายคนเนี่ยมีค่อนข้างหลาย user หลาย Facebook บางทีเปิด Facebook นี่มาแล้วนะครับอ้าวโดนปิดการสร้างรายได้ไปเปิด Facebook มาอีก เอาไปโดนปิดอีกโดนไปเปิด Facebook มาอีกซึ่งเป็น user เดียวอย่างเงี้ยลบออกแล้วก็ดาวน์โหลดเข้าใหม่ลบออกแล้วก็ดาวน์โหลดเข้าใหม่ทำซ้ำๆอะไรวนๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ทำลักษณะแบบนี้คุณจะโดนปิด Facebook แน่นอน เข้าใจไหมครับเพราะระบบเขาตรวจแค่หนึ่ง username หนึ่งเบอร์โทรหนึ่งอีเมลกับชื่อนามสกุลของพวกเราแค่นั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณเปิด Facebook หนึ่งมาหนึ่งตัวแล้วคุณเปิดเพจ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 เนี่ยเพจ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 แล้วเพจอีกแบบนี้มันไม่มีปัญหา นี่คือสาเหตุหลักๆที่คนนะครับโดนปิดนั่นเอง คือมีแค่ user เดียวเบอร์โทรเดียวอีเมลเดียวแต่บางคนนะครับมีสองเบอร์โทรแต่อีเมลเดียวแบบนี้คุณก็โดนเหมือนกัน เข้าใจไหมครับ แบบนี้ก็โดนปิดเหมือนกันนี่คือสาเหตุหลักคนก็เลยมามารวมกันหมดแล้วมารวมกันเฮ้ยนี่ไงพี่คนนี้ไม่ยอมไปเปลี่ยนชื่อจริงแต่จริงๆคือเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนมีกี่ Facebook กันแน่ นี่คือสาเหตุหลักๆส่วนเรื่องตอนนี้นะครับที่หลายคนตกใจแล้วก็กังวลใจจริงๆนั่นก็คือชื่อจริงนามสกุลจริงผมย้ำอีกทีนึงนะครับรอให้ระบบเขาประกาศตัวออกมาก่อนหรืออินฟูระดับประเทศเพจใหญ่ๆระดับประเทศประกาศตัวออกมาก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะกฎระเบียบกับเพิ่มเข้ามานะครับเข้าใจไหมครับ คุณจะได้สบายใจนะครับผมตอนนี้ผมบอกเลยว่าคุณลงปกติไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ